จะอยู่กันในกี่ปีมั้งพอจะไปก่อนไปบอกหูนะ เออตัวกับลุงพัดนะลุงหลงกาลุงลุงลุงวันนี้เนี่ยหกเจ็ดสิบกูหมกหมดแล้วนะ พอจะไปก่อนไปมั้ง อ่า ถ้ารุ่นนุ่มออกมาตัวหากรรมเนี่ยป้า มันบอกแน่นะคนเฮาอ่ะ เตียวตุ้มยะตึกยะตายก็มีกันนะ อุบาลีพอยังโดดน้ำต้มมันตายซะดำเงินมีเป็นล้านอ่ะ อ่ายังอยู่มาได้อ่ะ อ่ามันต้องว่าวันไหนนะอะอุบาลีพอใกล้ๆเอาเนี่ยเถอะ เตียวไปเตียวมายะน้ำปุ้มอ่าตาย มันแน่นอนนะอนาคต วูบกำเดียวนะคนเรามันจะตายละแต่ก่อนจะตายนะขอให้ลูกหลานนะ คนที่เป็นวัยรุ่นโตสืบต่อไปนะเนาะมาช่วยกันเถอะวัดนี้นะมันจะอยู่ของคู่ของห้วยสะขาวตลอดไปถ้าแบบเข้าวัดจะเป็นวัดห่างแล้วเนอะอย่างห้วยนางมาล้อเสาะหาตู้เจ้าขนาดมาได้อะ อ้าวเขียมอยู่นะ คนจะเข้าวัดนี่ก็เขียมอยู่ เนี่ย ถ้ามาสืบต่อกันนี่เออหมองแน่วัดนี่นะแล้วถ้าแบ่งย่อยเนี่ย พบบนมอกวัดใหญ่นะวัดห้วยสะขาวนี่นะ เออ หมอหวนเนอะนี่อนาคตนี่มันแน่ตายก็ไม่รู้จะไปทางใดไม่รู้แต่ อนาคตทุกบอกมาได้นะ ตั้งแต่โอวาน่าเนี่ยเจ็บอกปะทุกฉีดโอวาน่ามาแล้วเนี่ยตั้งแต่ฉีดโอวาน่านี่มาในทุกรู้สึกว่าร่างกายทุกเปลี่ยนไปขนาดนั้น กัดอกขนาดนั้น ทั้งฉีดวัคซีนโควิดมาเนี่ยทั้งร่างกายรู้สึกเลยนะ แน่นหน้าอกขนาดนั้นทั้งวันโอ้โหไม่ไปเออทุกวันสักคืนกับไม่หน้าอกยังมาแน่นแต๊กอยู่เลย ตายไปแล้วผมรู้ตัวนั่นน่ะ ก็กลัวนะนี่กลัวนี่ก็กลัวนะทุกวันนี่ก็กลัวตายสักอย่าง ร่างกายคือยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะต้องโทรหาหมอสนดองให้ได้อ่ะตัวร่างกายบริจาคให้หมดแล้วนะ อ้าวไปใช้ได้ร่างกายตัว บริจาคไว้เรียบร้อยแล้ว มันต้องเป็นการทำพิธีไงคือโทรหาหมอสนดองเรียบร้อย วัดอยู่ในในกระเป๋าตัวนะตลอด ท้องโทรหาเรื่องให้เร็วๆก็แล้วกัน เป็นจะใจเอาตาไปใช้ได้เอาหัวใจไปใช้ได้เอาไตไปใช้ได้ อ่า เนี่ย อ้าวตัวอย่างเนาะอ้าวอันนี้วันนี้ขอกันเนาะขอกันมาช่วยเตรียมงานกันเถอะเนาะมันหลายอย่างอยู่ที่ได้เตรียมทั้งลูกมันก็ยังมาแล้วดีเถอะ อ่า ความตายตู้ประกวดนะเพราะว่าตู้กลัวตายประกวดนะสามสี่ชั่วโมงต้องโทรหาสนดอกก็เจอนะ อ้าว ผู้หลงมีเสริมก่อน อ่า ทรงมีเสริมก่อน